ดวงชะตาของชาวราศีธนูในปีพุทธศักราช 2567 จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ สำหรับในปีพุทธศักราช 2567 นี้นะครับ นับว่าเป็นปีที่ชาวราศีธนูเองจะได้พบเจอกับขวากหนามหน่อยนึง หรือในเรื่องราวของการที่คุณจะต้องเจอกับหนทางการแก้ปัญหาต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณได้ตลอดเลยทีเดียวก็ว่าได้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างยังราบรื่นดีนะครับ ในช่วงของตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม จนถึงวันที่ 30 เมษายน แต่ถ้าเกิดหลังจาก 30 เมษายนครับ มันจะมีอิทธิพลของดาวพฤหัส ซึ่งถือว่าดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีธนู ฉะนั้นการที่ดาวพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นดาวประจำตัวของคุณนั้น เริ่มโคจรนะครับเข้าไปสู่ในภพเรือนแห่งอริ เท่ากับว่าเอาตัวเองเข้าไปสู่ในภพเรือนของการแก้ไขปัญหา มันหมายความว่าตัวของคุณจะเกิดภาระเกิดขึ้น เกิดแรงกดดันเกิดขึ้น เจอการแก้ปัญหาเกิดขึ้น มีหน้าที่ความรับผิดชอบที่มากขึ้นนะครับ มันก็จะทำให้ตัวของคุณเองอาจจะรู้สึกถึงความเครียดหน่อย ดูตึงมือหน่อย มีการแข่งขันสูงเยอะหน่อย แต่ข้อดีก็มีนะครับ ข้อดีก็คือคุณพร้อมที่จะฝ่าฟันกับมันเกิดขึ้นได้นั่นเอง เพราะเนื่องจากว่าข้อแรกเลยก็คือ มันเป็นดาวประจำตัวของคุณที่โคจรเข้าไปสู่ในเรือนอริ เท่ากับว่าเราไม่กลัวนะครับ ก็คือฉันไม่กลัวหรอกกับการที่จะเข้าไปสู่ในการที่จะต้องเจอกับอุปสรรคปัญหา เท่ากับว่าตัวของคุณเองก็มีความพร้อมอยู่นั่นเองนะครับ กับการที่เรียกว่าจะเจอปัญหาอะไรเข้ามา ก็พร้อมที่จะต่อสู้ ก็พร้อมที่จะดิ้นรน แล้วก็พร้อมที่จะชนกับมันนั่นเองครับ ก็เลยส่งผลทำให้นะครับ แม้จะมีอุปสรรคเกิดขึ้น แม้จะมีปัญหาเกิดขึ้น แต่คุณก็เอาอยู่ครับ เพราะไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะครับ ดาวพฤหัสนะครับของคุณซึ่งถือว่าเป็นดาวประจำตัวสำหรับในปีพุทธศักราช 2567 นี้ ดาวพฤหัสเองก็ถือว่าโคจรได้ตำแหน่งที่ดีครับ เขาเรียกว่าได้อยู่ในจุดของการที่เรียกว่าเป็นจุลจักร จุลจักรก็คือเหนื่อยก่อน ต่อสู้ก่อน ฝ่าฟันก่อนนะครับ แล้วจึงจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้น และนอกจากนั้นนะครับ ดาวพฤหัสสำหรับในปีนี้ การโคจรวิปริตหรือโคจรพักองศา ก็ถือว่าเกิดขึ้นได้น้อยเลยทีเดียว จะมีเกิดขึ้นได้นะครับ หลังจากวันที่ 3 ตุลาคม ช่วงเวลานั้นจะมีการพักองศาเกิดขึ้น แล้วก็พักองศาในเวลาที่ไม่นานสักเท่าไหร่ แต่ก่อนหน้านั้นนะครับ ก็ถือว่าเดินดีเลยทีเดียวครับ ดาวพฤหัสของคุณ นั่นหมายความว่าครับอาจจะมีอุปสรรคเกิดขึ้น แต่ชีวิตของคุณก็ก้าวหน้าได้อยู่ เพราะคำว่าพักองศาคือถอยหลังนั่นเอง ฉะนั้นการที่ดวงดาวของคุณเดินหน้าได้ มันก็คือเป็นการการันตีว่าชีวิตของคุณก็เติบโตขึ้น ประสบความสำเร็จมากขึ้น มีทิศทางของแนวโน้มที่บวกขึ้นตามลำดับเกิดขึ้นนั่นเอง มันก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าไม่น่ากลัวนั่นเองครับกับการที่ผมจะบอกว่าตัวของคุณหรือดาวประจำตัวของคุณอยู่ในอริอาจจะดูแล้วนะครับมันอาจจะดูว่ามันอุปสรรคเยอะปัญหาเยอะให้ต้องฝ่าฟันเพราะคืออริศัตรูแบกรับภาระปัญหานี่คือสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้น แต่เหมือนที่บอกไปว่าเอาอยู่ ฉะนั้นนะครับในปีนี้ของคุณนั้นในปี67นะครับอาจจะเหนื่อยแต่คุณก็สามารถเอาตัวรอดและก็ผ่านพ้นในทุกๆวิกฤตไปได้อย่างแน่นอนนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของชาวราศีธนูกันบ้างนะครับ สำหรับการงานของชาวราศีธนูในปีพุทธศักราช 2567 นี้นับว่าคุณเองอาจจะต้องเจอภาระปัญหาเกิดขึ้นเหมือนที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นแล้วครับว่าเนื่องจากว่าดาวพฤหัสซึ่งดาวเป็นดาวประจำตัวของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนอรินั่นหมายความว่าชีวิตของคุณจะต้องเจอกับภาระการแข่งขันสูงเท่ากับว่าการงานของคุณจะต้องเจอกับภาระคู่แข่งขันที่เข้ามาต่อสู้แล้วก็แย่งชิงช่วงชิงกับคุณเกิดขึ้นนั่นเอง แต่ก็อย่างที่บอกไปแหละครับว่าเนื่องจากว่าดาวพฤหัสเดินได้ดีเพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าจะเกิดภาระหรืออุปสรรคหรือคู่แข่งขันเกิดขึ้นก็จริงแต่สุดท้ายคุณก็จะสามารถเอาชนะเกิดขึ้นได้เพราะตัวของคุณเองก็มีกำลังมากพอในการแข่งขันเกิดขึ้นนั่นเองหรือเขาเรียกว่ามีศักยภาพในการที่พร้อมจะชนกับคู่แข่งเกิดขึ้น นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าคู่แข่งก็ค่อนข้างตัวฉกาจพอสมควรแหละครับที่จะทำให้คุณต้องเหนื่อยหน่อยต่อสู้กันแบบคิดเยอะหน่อยนะครับเพราะลักษณะนี้นะครับมันหมายถึงว่าไม่ใช่เพียงแค่ว่าคู่แข่งขันเท่านั้นเนาะแต่มันหมายถึงว่าถ้าเกิดใครทำงานประจำมันก็อาจจะมีลักษณะของคนที่อาจจะทำให้คุณรำคาญใจนะครับก็คืออาจจะเป็นลักษณะของการที่จะมีการติฉินนินทากล่าวร้ายป้ายสีทำให้คุณรู้สึกน่าเบื่อหน่ายเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งแน่นอนแหละครับในเรื่องราวเหล่านี้นั้นมันก็คือภาระของการกวนใจเกิดขึ้นนั่นเอง มันอาจจะแค่นี้ก็ได้นะครับกับการที่เรียกว่าเป็นอุปสรรคในตัวของคุณ เพราะมันเปรียบเสมือนกับว่าสิ่งแวดล้อมของคุณนั้นจะเต็มไปด้วยการแข่งขันนั่นเองหรือสิ่งแวดล้อมของคุณนั้นจะรู้สึกว่าไม่ค่อยมีมิตรที่แท้จริงกับคุณเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเรื่องการงานอาจจะเป็นลักษณะงานที่จะทำให้คุณเหนื่อยใจหน่อยนะครับในเรื่องของเหนื่อยกายผมมั่นใจนะครับตัวคุณสู้ได้แน่นอนแต่ในเรื่องของการเหนื่อยใจนั่นแหละครับที่มันจะเป็นประเด็นปัญหาเกิดขึ้นให้คุณรู้สึกนอยๆเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ก็อย่างที่พูดแหละครับว่าจิตใจที่เข้มแข็งเดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้เพราะว่าในเรื่องราวของดาวประจำตัวของคุณคือดาวพฤหัสก็ยังเดินดีอยู่เพราะฉะนั้นทุกๆการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าคุณก็ผ่านไปจนได้นั่นเอง ทำให้ในปีนี้นะครับในปี67การงานอาจจะมีจุดของการติดขัดนะครับเป็นช่วงๆเกิดขึ้นได้มีปัญหาเกิดขึ้นได้เป็นพักๆนะครับแต่คุณก็ฝ่าฟันไปได้เกิดขึ้นนั่นเองและสิ่งที่สำคัญเลยก็คือเหมือนที่เคยบอกไปตั้งแต่ตอนต้นแหละครับว่าอย่างน้อยๆชีวิตของคุณมันก็เป็นกราฟที่ขาขึ้นถึงแม้จะมีอุปสรรคมาขัดขวางแต่มันก็ทำให้คุณเดินหน้าต่อได้ มันก็ทำให้คุณนะครับเติบโตขึ้น ก็เท่ากับว่าชีวิตของคุณมันก็มีเกณฑ์การพัฒนาขึ้น นั่นหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอุปสรรค มันไม่ได้สามารถทำให้คุณสกัดคุณได้ หรือมันไม่ทำให้คุณนะครับหยุดนิ่งเกิดขึ้นได้นั่นเองทำให้คุณเองนะครับยังสามารถเติบโตในธุรกิจการงาน ในสิ่งที่คุณคาดหวัง ในสิ่งที่คุณคาดหมายเกิดขึ้นได้อยู่นะครับสำหรับในปีพุทธศักราช 2567 นี้ แต่เพียงแค่ว่าอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงกับการแข่งขันที่เยอะ แล้วก็อย่าไปน้อยอกน้อยใจมากนักนะครับ ถ้าจะต้องเจอกับแรงกดดันจากคู่แข่ง หรือจากคนที่เข้ามาอิจฉาริษยา เพราะจะบอกว่าเพราะคุณทำงานได้ดี ผลงานคุณเข้าตา เขาก็เลยมาอิจฉาคุณเกิดขึ้นนั่นเองครับสำหรับในปีนี้จะเจอเรื่องราวเกี่ยวกับการงานที่จะทำให้คุณวุ่นวายเกิดขึ้น ดังเหตุการณ์ที่บอกไปนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการเงินของชาวราศีธนูกันบ้างนะครับ สำหรับในปีพุทธศักราช 2567 นี้ ด้านการเงินของคุณนะครับ ถือว่าเป็นจุดจังหวะที่โอเคเลยทีเดียว เพราะอย่างน้อยๆนะครับ ถ้าเกิดเปรียบเทียบกันกับในปี 66 กล้าการันตีได้ 100% นะครับว่าในปีนี้ด้านการเงินของคุณจะดีขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอน เพราะก่อนหน้านั้นนะครับเรียกได้ว่าในปี 66 นั้นนะครับดาวการเงินของคุณก็คือดาวเสาร์แต่ดาวเสาร์เจอแรงเบียดเบียนจากคู่ศัตรูจากดาวศุกร์ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามมาหลายเดือนมาก และดาวเสาร์ในปีที่แล้วนะครับก็ทำการพักองศาได้บ่อยครั้งมากทำให้การเงินของคุณจะเจอจุดสะดุด เจอจุดติดขัด เจอจุดปัญหา เจอจุดอุปสรรคต่างๆ เยอะ ผิดกับปีนี้ครับ ดาวการเงินของคุณจะเริ่มขับเคลื่อนได้ดีขึ้น ดาวการเงินของคุณจะเริ่มลงตัวมากขึ้นทำให้อุปสรรคการเงินต่างๆนะครับ ถึงแม้ว่ามี เพราะว่าเหมือนที่บอกไปว่าดาวอุปสรรคของประจำตัวของคุณยังเกิดขึ้นอยู่ แต่ก็ผ่านไปได้นั่นเองครับ ฉะนั้นในปีนี้ถือว่าการเงินของคุณจะสามารถเติบโต มีเงินเก็บมากกว่าเดิมสำเร็จมากขึ้นกว่าเดิม มีเงินเป็นกอบเป็นกำมากขึ้น นี่คือสิ่งที่จะต้องปรากฏขึ้นนะครับ เกี่ยวกับการเงินของคุณ โดยภาพรวมแล้วจึงบอกได้ว่าในเรื่องราวของการเงินของคุณ อย่างน้อยๆในสิ่งที่จะทำให้คุณชื่นใจได้ ก็คือในลักษณะของการเงินที่จะต้องดีขึ้นกว่าเดิม เก็บเงินได้มากขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างจะทำให้คุณมั่นคงเกิดขึ้นในการเงิน ทุกอย่างที่เป็นอุปสรรคอยู่ ภาระปัญหาก่อนหน้านี้ก็จะได้รับการคลี่คลายนะครับ ความกดดันเกี่ยวกับการเงินสำหรับในปีนี้ก็จะผ่อนคลายมากขึ้น เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือดาวศุกร์ ดาวศุกร์เองในปีนี้ก็ถือว่าเป็นดาวศุกร์ที่เดินดีตลอดทั้งปีเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นผลของการที่เรียกว่าดาวศุกร์เดินโคจรดีตลอดทั้งปี มันก็จะส่งผลลัพธ์ในเรื่องราวของการเงิน ให้แก่ชาวราศีธนู มีเรื่องราวของการเงินที่ไม่ติดขัดเกิดขึ้น สามารถแก้ปัญหาเกิดขึ้นได้ในทุกๆ ครั้งในทุกๆ คราวกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องราวของการเงินในปีนี้ของคุณนั้น จึงนับได้ว่าเป็นการเงินที่ประสบความสำเร็จได้ดีนะครับสำหรับชาวราศีธนูในปีพุทธศักราช 2567 นี้นั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของชาวราศีธนูกันบ้างนะครับ สำหรับความรักของชาวราศีธนูในปีพุทธศักราช 2567 นี้ ถือว่านะครับในปีนี้ของคุณนั้น นับว่าเป็นความรักที่อาจจะยังมีอุปสรรคอยู่ มีปัญหาเกิดขึ้น โดยเฉพาะใครที่โสดอยู่นะครับ คุณก็จะต้องเจอกับการแข่งขันที่เยอะ การแข่งขันที่มาก เกี่ยวข้องกันกับการที่จะต้องต่อสู้ดิ้นรน กว่าจะได้มาซึ่งความรักที่คุณหวัง หรือคุณปรารถนาเกิดขึ้นนั่นเอง มันจึงส่งผลทำให้คนที่โสดอยู่นั้นนะครับ ก็อาจจะท้อถอย หรืออาจจะมีความทุกข์มากกว่าความสุข กับการที่จะต้องแข่งแย่ง หรือกับการที่จะต้องต่อสู้เกี่ยวกับความรักเกิดขึ้น ในการที่จะต้องสละโสดให้ได้ก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะครับถือว่าในเรื่องราวความรักของคุณในปีนี้ อาจจะเป็นความรักที่ไม่ค่อยสู้ดีนักสำหรับคนที่โสดอยู่นั่นเอง ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ถือว่าในเรื่องราวของความรักก็ยังเป็นไปในทิศทางที่ยังประคับประคองกันไปได้ แต่มันก็อาจจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นบ้าง กับความรู้สึกที่อาจจะยังไม่ค่อยมีความสุขมากนัก เพราะตัวของคุณเองจิตใจก็ดูเร่าร้อน จิตใจก็ดูรุ่มร้อนอยู่กับตัวของคุณอยู่ตลอดเวลา เพราะเหมือนที่พูดไปนั่นแหละครับ ดาวประจำตัวอยู่ในอริ ความรุ่มร้อนจะอยู่ในใจ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะมองเป็นติดลบไปหมดเลย มันก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง หรือสิ่งแวดล้อมของคุณนั้น มักจะมองอะไรแล้วก็มักจะติดขัดกับความรู้สึกที่คุณมองว่าไม่ค่อยได้ดั่งใจกับคุณสักเท่าไหร่นั่นเอง และก็สิ่งนั้นก็รวมถึงความรักได้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็เลยเป็นสิ่งที่เรียกว่าในปีพุทธศักราช 2567 นี้ ด้านความรักของคุณก็จะเป็นความรักที่ไม่ค่อยลงตัวนัก ด้านความรักของคุณนะครับ ก็อาจจะเป็นความรักที่รู้สึกว่าไม่ค่อยสมปรารถนาไม่ค่อยสมหวังสักเท่าไหร่ได้ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ แต่ก็โดยภาพรวมแล้วก็ไม่ได้มีจุดของการแตกหักนะครับ เพราะอย่างน้อยๆอิทธิพลของดาวศุกร์ก็ยังเดินดี นั่นหมายความว่าครับจุดของการที่เรียกว่าถ้าเกิดคุณกลัวว่าจะทะเลาะเบาะแว้งกันจนเลิกลากันหรือเปล่า อย่างน้อยๆก็เอาอยู่ครับกับสถานการณ์ของความรัก เพราะมันก็ไม่ได้เป็นจุดของการแตกหัก แค่รู้สึกเบื่อ แค่รู้สึกว่ามันเป็นอุปสรรคกับการดำเนินชีวิตแค่นั้นเอง ฉะนั้นนะครับในปีนี้อาจจะยังไม่ต้องไปโฟกัสกับความรักมากนักนะครับ เพราะดูแล้วความรักก็ยังเป็นจุดที่เรียกว่าไม่ค่อยที่จะทำให้คุณมีความสุขเกิดขึ้นนั่นเอง และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีธนูในปีพุทธศักราช 2567 นั่นเอง ต้องบอกว่าในปีนี้ของคุณนั้นอาจจะเจอกับอุปสรรคเยอะ อาจจะเจอกับปัญหาในทุกๆด้านกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการงาน ไม่ว่าจะเป็นการเงิน ไม่ว่าจะเป็นความรัก แต่ก็เหมือนที่บอกไปนั่นแหละครับว่าแม้จะเจออุปสรรค แม้จะเจอปัญหา แต่ทุกสิ่งทุกอย่างของคุณก็ยังขับเคลื่อนได้ต่อ เติบโตขึ้น ยิ่งใหญ่ขึ้น และก็ดีขึ้นตามลำดับ เพราะฉะนั้นมันก็หมายความว่าครับ แม้จะเป็นอุปสรรคบ้าง แต่คุณก็ยังขับเคลื่อนชีวิตให้มันสามารถเติบโตขึ้นได้มากกว่าเดิม มันก็คือมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นถ้าให้เปรียบเทียบกับปี66ปีนี้ก็เติบโตขึ้นมากกว่าเดิมนั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับก็อย่าท้ออย่าถอยกับมันแล้วกันครับกับสิ่งที่เรียกว่าเป็นอุปสรรคกับสิ่งที่เรียกว่าเป็นปัญหาเพราะมันจะทำให้คุณแกร่งขึ้นและก็โตขึ้นกว่าเดิมนั่นเองแล้วมาพบกันใหม่กับการทำนายนะครับในแต่ละเดือนกันต่อนะครับ คำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมี3ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่1คือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่2นะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่3คือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและ3สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียว add Line ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ